สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ๋อย ชาแนลนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของอ๋อยนะคะ ก็เลย เอาน้ำพริกมาขายนะคะ เว้ยลืมใส่ถุงมือ นี่นะคะ เป็นน้ำพริกที่ ส่งตรงมาจากที่บ้านนะคะ เป็นสินค้ามาจากบ้านค่ะ อันนี้ นี่นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออเดอร์จากที่ทำงานแล้วก็คนที่เคยทานอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ เลยจะมาแพ็คให้ดูนะคะ ส่วนด้านหลังนี่นะคะก็จะเป็น น้ำพริกปลาย่างค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้าบองผัดสุกนะคะ ขายไม่แพงค่ะกระปุกละ 20 บาทนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ทานแบบทั่วถึงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกปลาย่างนะคะ ทุกคน นี่แต่ยังไม่ได้แพ็คนะคะ คือขอแพ็ค น้ำพริกปลาร้าบองก่อนก็แพ็คไปได้บ้างแล้วนะคะ ค่ะ ก็ถ้าแพ็คเสร็จก็คงประมาณเกือบ100กระปุกนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็พอดีนัดลูกค้าไว้พรุ่งนี้นะคะ ทุกคนก็คือจะต้องแจกจ่ายให้ ครบทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วแต่แม่ค้าจะตักนะคะไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยทำไมแม่ค้าไม่ชั่งเลย คืออยากให้ลูกค้าแบบได้ทานแบบ เต็มอิ่มนะคะ ทุกวันนี้ 20 บาทก็หายากแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 25-30 ขึ้นนะคะ แต่อันนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำนะคะ ก็อยากให้ลูกค้าได้แบบได้ทานเต็มที่ถึงพริกจะแพงนะคะ ไม่เคยขึ้นราคานะคะร้านนี้ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่พริก แพงมากค่ะ นี่นะคะ เป็นปลาร้าสมุนไพรนะคะ ผัดสุก แล้วก็มี กระเทียมมีใบมะกรูดคือจัดเต็มที่ค่ะ ในขณะนี้ก็คือ ในห้องนี้ก็จะได้กลิ่นตลบอบอวนไปทั่วห้องเลยนะคะทุกคน ก็ทำง่ายๆค่ะ อันนี้โกอินเตอร์มาแล้วหลายประเทศนะคะ แล้วมีบางคนขอซื้อเป็นแฟรนไชส์นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคะ น้ำพริกร้านเรา เนี่ยค่ะ ขายมาหลายปีแล้วค่ะ นี่ อร่อยมากคือถ้าใครติดใจคือ ถ้าใครทานแล้วก็คือจะติดใจแน่นอนนะคะ กล้าการันตีเลยค่ะ พรุ่งนี้ส่งถึงมือลูกค้าแน่นอน อร่อยอร่อยอร่อยนัวนัวแซ่บแซ่บนะคะ จะให้ทุกคนดูนี่ เป็น กระเทียมนะคะ ใส่เยอะจริงแล้วก็ ขั้นตอนคือไม่ได้ง่ายนะคะ ขั้นตอนเนี่ย วัตถุดิบทุกอย่างจะต้องนำมาตากแห้งแล้วค่อยนำไปคั่วนะคะ เดี๋ยวถ้ากลับบ้านไปจะถ่ายวิธีทำให้ดูนะคะ อันนี้เป็นกระเทียม กระเทียมใหญ่ เนี่ยค่ะ ก็คือให้ลูกค้าเห็นเลยว่า คือเราไม่ห่วงเครื่องนะคะ แล้วปลาร้าเราเนี่ย จะไม่มีกลิ่นคาวนะคะ มีแต่กลิ่นหอมสมุนไพรค่ะ แล้วก็สุกทุกอย่าง ทุกขั้นตอน ตากแดดก่อนแล้วค่อยเอามาคั่วนะคะ อันนี้แล้วแต่แม่ค้าจะใส่นะคะ 20 บาท หายากมาก ตอนนี้ออเดอร์ก็เริ่มมาเยอะแล้วนะคะ บางคนก็สั่งไว้ เป็นแบบเป็นกิโลนะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะคะ จิ๋วแต่แจ๋วค่ะ นัวนัวกันเลยค่ะ เป็น น้ำพริกที่หลายคนรู้จักนะคะ เป็นร้อยกระปุกนะคะทุกคน ให้ดูกันจัดๆเลยค่ะ คือจะเห็นได้ว่าเครื่องเราเยอะนะคะ แล้วถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยคือจะได้กลิ่นหอมแบบหอมมาก คือปั้นข้าวเหนียวรอเลยก็ว่าได้นะคะ ตอนนี้เปิดออเดอร์ไว้ยอดจองมาเยอะแล้วนะคะทุกคน วันเดียวก็ขายหมดค่ะ อันนี้ไม่ได้โม้นะคะ กล้าพูดว่าวันเดียวก็ขายหมดนะคะ เนื่องจากว่า มียอดจองมาเป็นกิโลครึ่งกิโลอย่างนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีคนสั่งกลับบ้านกันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าก็ใกล้จะสงกรานต์แล้ว นะคะ ออเดอร์จองมาเยอะมากตอนนี้ อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ เป็นอาชีพเสริมของอ๋อย ชาแนลนะคะ ที่ นำมาขายตลอดนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าประจำเยอะเหมือนกันนะคะ พรุ่งนี้คือพร้อมเสิร์ฟ ความอร่อย พริกขึ้นราคาแต่เราไม่ขึ้นนะคะทุกคน กินกันแบบจุกๆเลยนะคะ นี่จะให้ทุกคนดู หอมมากเลยนะคะ หน้าตานะคะ อร่อยชัวร์นะคะ กล้ารับประกันนะคะ เพราะมีคนซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วนะคะ นี่ ส่งนอกก็ส่งมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตา เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการแพ็คน้ำพริกปลาย่าง ซึ่งอยู่ข้างหลังนี้นะคะทุกคน ค่ะก็ ส่วนราคานะคะ น้ำพริกปลาย่างจะขายกิโลละ 400 บาทนะคะทุกคน เพราะว่าใช้ปลาอย่างดีทำนำมาตากแห้งนำมา ปิ้งย่างก่อนนะคะทุกคน ค่ะแล้วก็เอามาโขลกให้ละเอียดนะคะ ค่อนข้างทำยากนิดนึง เดี๋ยวเอาไว้ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ